เฮ้ย เข้ามาเลย <laughs> ไหนดึงกางเกงออกแล้วถอดชุดชั้นในนั่งฉี่บนโถชักโครกพีพีพีไหลลงโถได้พอดี
ถ้าต้องฉี่อีกทีเราคงได้พบกัน
นั่งชักโครกสินั่งชักโครกสินั่งชักโครกสิ นั่งชักโครกสินั่งชักโครกสินั่งชักโครกสิ
อ่า
เฮ้ยเข้ามาเลย <laughs> ไหนดึงกางเกงออกแล้วถอดชุดชั้นในนั่งอึบนโถชักโครกเพิบเพิบเพิบ ต่อมลงโถได้พอดี
ถ้าต้องอืออีกทีเราคงได้พบกัน
นั่งชักโครกสินั่งชักโครกสินั่งชักโครกสิ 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 นั่งชักโครกสินั่งชักโครกสินั่งแล้วดีดีลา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 
ชัยโย เราทำได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูแก้มค่ะ วันนี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์แล้วนะคะ เด็กๆสำหรับหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเด็กๆครูแก้มจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องสุขานิสัยในการขับถ่ายนั่นเองค่ะ การใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธีนะคะ และเราจะมาดูกันนะคะเด็กๆว่าจะมีความสำคัญอย่างไรกับเด็กนักเรียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะครูแก้มมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ คือคำว่า happy แปลว่ามีความสุข เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ H A double P Y อ่านว่า happy แปลว่า มีความสุข เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องสุขานิสัยในการขับถ่ายค่ะ
เรื่องสุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะ สุขนิสัยในการขับถ่ายนะคะ เราจะต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธี ดังนั้นการใช้ห้องน้ำและห้องส้วมอย่างถูกวิธีนั้น จะมีกี่ขั้นตอนไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไม่ขึ้นไปเหยียบบนชักโครกนะคะ เพื่อความสะอาดของก้นของเราค่ะ ขั้นตอนที่สอง ไม่ทิ้งกระดาษชำระลงชักโครกนะคะ เพื่อไม่ให้ชักโครกของเราอุดตันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สาม กดชักโครกทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังใช้ห้องส้วมค่ะ เด็กๆนะคะ ควรจะใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเด็กๆนั่นเองค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องสุขานิสัยในการขับถ่าย เด็กๆทราบมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะว่าความสำคัญในการใช้ห้องน้ำห้องส้วมเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรากันเลยค่ะ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูแก้มมีใบงานเกี่ยวกับการระบายสีนะคะ ภาพการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ มาให้เด็กๆได้ระบายสีกันอย่างสวยงามเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขค่ะในสัปดาห์นี้นะคะครูแก้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ